ในวันนี้ ทั้ง ทั้งสามคน ตื่นเต้นที่ จะได้ เล่นน้ำตก กอเออดอเกิด เกิดเลื่อน ขอ
ขณะ
ขณะที่ เดินไป ตออมตามตาม ทออานอทาง ทางก็ ไม่
อืม
เกิดเลื่อนเลื่อน
เออ
อือนอ พื้นมา
สะกดดีๆ ขอ
ออื
อือ
นอ
นอ ขืน
ขึ้นไม้โท
ไม้โท
ขึ้น
เออ
ขึ้นมา
ครับ
ชาลี ชาลีหกล้ม เดินต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ปออัวดอปวดปวกขาชาลีปวกขาปิติ กับมาลีชออัวยอชอช่วย ช่วยกันทายา แต่ มา ชาลีก็ไม่หาย จึง จำใจ ตออนตามโท ต้อง ต้องเดิน ต่อไป ปออัวมอบวม ออา หออายอไห ไหบวม พอ มาถึง น้ำตก ก็ เจอยาสา
ยาย
ยายสา เขา
เออเขาที่ไหนขอเอาเขาไม้โท
เข้าเข้า
เข้า
ยาสยายใส
ยายสา
ยายสา
นออัวดอ นออัวดอ
บัวนอ ม้วน
นอ
โอ
อัว
อดอ
ดอ นออัว
ว
ดอ
ดอหนวด
หือ นออัว
วดอนวด
ดอ เออ
นวด นวดขา ให้ชาลี เป็น เวลา นาน พอ พอ ลุง
ลุงที่ไหนรออุงอรุงไม้เอก
ลออุงอลุงไม้เอกลุง
เออ
พอรุ่ง เช้า ขา เช้า ขอขาชอ ขา ชาลี ก็หาย แล้ว
อืมหายแล้วที่ไหนอ่านไปเรื่อยแล้ว
หาย หาย บอ
เดี๋ยวครูจะไปแจกขนมคนละสามชิ้น
หายบวน หายบวน
อืม
ติติ ว่า ตา ยายสา เป็น หมอ หนวด
หมอนวด <laughs> เดี๋ยวว่านานว่าหมอนวด <laughs> หมออะไร <laughs> เออ
หมอนวด
เทวดา
ทอ เทวดา
เออ ไม่ใช่หมอนวดเทวดานะ <laughs>